จริงๆกรอบเวลาที่เราคิดเนี่ยนะครับก็เป็นกรอบเวลาที่เรียกว่าเร็วที่สุดแล้วนะครับเพราะว่ากทช.เองก็มองว่า วันนี้เนี่ยประเทศชาติเสียโอกาสมาเยอะแล้วนะครับ
คือเราช้ามากกว่า 3G นะฮะ
จากความล่าช้าเนี่ยนะครับแล้วทรัพยากรคลื่นความถี่ก็เป็นสิ่งที่มีอยู่นะครับแล้วก็เราไม่ใช้มันก็คือเราก็ไม่ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่เป็นของคนทั้งชาตินะครับเพราะฉะนั้น แผนที่ออกมานะครับแผนที่ออกมาว่าจะมีการออกใบอนุญาตภายในเดือนกันยาแล้วก็จะพยายามให้คนไทยเนี่ยได้มีโอกาสที่จะใช้บริการ 3.9G ภายในเดือนธันวานี้เนี่ยนะครับก็เป็นแผนที่ผมเรียกว่า ถ้าพูดกันตรงๆก็คือเป็นแผนที่ aggressive ที่สุดนะครับเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ
ครับ อืม
แล้วเราก็หวังว่ามันจะเป็นไปได้อย่างนั้นจริงๆแล้วก็ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เริ่มทำในเรื่องนี้ก็พยายามเป็นอย่างยิ่งที่จะสร้างความเข้าใจนะครับแล้วก็สร้างให้ทุกคนเห็นว่า เราจำเป็นต้องไปแล้วเราควรที่จะมีฉันทามติร่วมกันนะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับแล้วมันจะสำเร็จแต่ถ้าเกิดว่าสร้างสิ่งนี้ไม่สามารถที่จะสร้างสิ่งนี้ได้ผมก็คิดว่า
ครับ
มันก็คงมีการสะดุดเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็กทช.เองก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า
อืม
ทุกคนคงที่จะเห็นถึงความสำคัญแล้วก็เห็นถึงว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นผลประโยชน์ของชาตินะครับแล้วก็เราจำเป็นที่จะต้องเดินไปข้างหน้าครับ
ครับปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมามีการทำประชาพิจารณ์ผลจากการประชาพิจารณ์ครั้งนั้นเป็นยังไงกันบ้างครับ
ผลจากการประชาพิจารณ์ดีมากครับคือ ผมคิดว่าการประชาพิจารณ์เมื่อวันที่ 25 มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการประชาพิจารณ์ที่ แปลก ใหม่ที่สุดนะครับเนื่องจากว่าในการประชาพิจารณ์ครั้งนี้ด้วย ทัศนคติหรือว่าสิ่งที่เราคิดกันมาตั้งแต่ต้นนะครับว่าเราต้องการสร้างการมีส่วนร่วมเพราะการประชาพิจารณ์ครั้งนั้นแม้ว่าสถานที่เราจะรองรับคนได้แค่ประมาณ 1,500 คนนะครับแต่เรามีการถ่ายทอดสดผ่านโทรทัศน์ดาวเทียมนะครับช่อง
ครับ
MCOT 1 ไปทั่วประเทศให้คน ทั่วประเทศเนี่ยได้มีโอกาสรับรู้ด้วยนะครับมีการถ่ายทอดผ่านทางเว็บไซต์ของทางกทช.นะครับซึ่งก็มีคนรับชมหลายพันคนนะครับเป็นรู้สึกจะเป็นหลักหมื่นคนด้วยซ้ำไปนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มีการ ถ่ายทอดสดผ่านทางสถานีวิทยุแห่งประเทศไทยไปทั่วประเทศด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนอกจากนี้ช่องทางที่กลับมามีทั้ง
อืม
Twitter นะครับมี
อืม
Facebook
ครับ
มีเว็บบอร์ดนะครับมี call center ของทางกทช.เอง 1200 นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่เราพยายามที่จะสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมจริงๆนะครับซึ่งผมก็คิดว่าน่าที่จะเป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้โครงการขนาดใหญ่ในวันข้างหน้าเนี่ยตระหนักว่าการรับฟังความคิดเห็นสาธารณะคือการรับฟังความคิดเห็นสาธารณะแล้วก็นำกลับมาปรับปรุงแก้ไขนะครับ feedback ทุก ประการที่นำเสนอกันมาก็คณะกรรมการก็ได้นำมาปรับปรุงแก้ไขนะครับแล้วก็คณะกรรมการ 3.9G เองก็ได้พิจารณาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กำลังที่จะนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการกทช.ในวันเสาร์ที่จะถึงครับ
ครับซึ่งเท่ากับว่าการประชาพิจารณ์มาทุกคนเห็นด้วยกับการที่ประเทศไทยต้องมี 3G ต้องเดินหน้าอย่างรวดเร็ว
ครับ ครับ
ไม่มีใครคัดค้านอะไรมากมายเหรอครับ
ครับ ในกรณีของการต้องมีเนี่ยไม่มีใครมีประเด็นเลยครับมีประเด็นในแง่ของปลีกย่อยนิดหน่อยนะครับอย่างเช่น
อืม
กรณีของใบอนุญาต3ใบนะครับการประมูลเนี่ยบางรายก็อาจจะมองว่าราคาค่าประมูลสูงไปนะครับอย่างผู้ประกอบกิจการก็บอกค่าใบอนุญาตเริ่มต้นการประมูลเนี่ยมันสูงไปนะครับควรจะเป็น
อืม การประมูล
2,000 3,000 ล้านนะครับแต่ในขณะที่ ฝั่งของผู้บริโภคซึ่งเขาก็เป็นเจ้าของคลื่นความถี่ด้วยเนี่ยเขาบอกว่ามันควรจะเป็นสัก 50,000 ล้านนะครับทีนี้ผมเองก็
อืม
อยากเรียนกับคุณธีรัตน์ว่าการที่เราจะพิจารณาว่ามันควรเป็นเท่าไหร่เนี่ยมันต้องอยู่บนหลักการหลักวิชาการใช้อารมณ์ความรู้สึกไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ทางกทช.เองก็ยึดบนหลักการนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยราคาเริ่มต้นการประมูลเนี่ยมันไม่มีสาระสำคัญเลยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเคาะประมูลครั้งที่1 เพราะว่าราคาใบอนุญาตเนี่ยจะอยู่ที่ว่าคนที่เป็นคนที่ต้องการที่จะประกอบกิจการเนี่ยเขาเห็นราคาว่ามันว่าเป็นเท่าไหร่
ครับ ครับ เข้ามาประมูลอืม ครับ
ราคา 10,000 ล้านหรือ 12,000 ล้านที่เรากำหนดสำหรับเป็นราคาเริ่มต้นการประมูลมันคือจุดที่บอกว่าเราไม่เริ่มจากศูนย์เพราะถ้าเราเริ่มจากศูนย์ปั๊บมันจะช้าใช้เวลานานเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มจากที่
ครับ
12,000 กว่าล้านนะครับแล้วก็เริ่มต้นการประมูลไปครับ
อืม ครับอย่างที่ดร.ทีบอกว่าราคา 12,000 ล้านเป็นการที่ดูว่าคลื่นความถี่ควรจะมีราคา
ครับ
พื้นฐานเท่าไหร่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มันมาจากการคำนวณของโมเดลทางเศรษฐศาสตร์นะครับแล้วก็เป็น ใช้กระบวนการที่ได้ดำเนินการมาแล้วประมาณ60กว่าประเทศ170กว่าใบอนุญาตนะครับแล้วก็นำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาสร้างเป็นโมเดลขึ้นมาแล้วก็เขาก็ประมาณมาว่าประเทศไทยเนี่ย
ครับ
มูลค่าคลื่นความถี่ 3G ราคาอยู่ที่ประมาณ 12,800 ล้านนะครับ
ครับ
ในเบื้องต้นคณะกรรมการก็บอกว่า เราในเมื่อราคาเริ่มราคาของคลื่นความถี่มันอยู่ที่ 12,800 ล้านเนี่ยเราควรที่จะกำหนดราคาของการเคาะครั้งที่1เนี่ยที่ราคา 10,000 ล้านคือประมาณ
อืม
80% ของมูลค่าคลื่นเพราะไม่ว่ายังไงก็ตามคนไทยก็ได้รับประกันแล้วว่า
ครับ
ราคาคลื่นที่ผู้ประกอบกิจการเอาไปใช้งานเนี่ยมันมี
ไม่ได้ถูกเกินไป
ไม่ถูกเกินไปครับ
อืม
ทีนี้ก็มีเหตุมีผลที่กลุ่มนักวิชาการบางกลุ่มก็บอกว่า เขามองว่าไม่ควรจะเริ่มที่ 80% ควรที่จะเริ่มที่ 100% นะครับ
อืม
อันนั้นเราก็เอามาพิจารณาครับแต่ว่าถ้าบอกว่าควรที่จะเริ่มที่ 50,000 ล้านเพื่อเอาเงินเยอะๆหรือควรเริ่มที่ 2,000 ล้านเพราะว่าจะได้ราคาถูกๆอันนั้นเราไม่รับฟังเพราะว่าไม่ได้เป็นเหตุเป็นผลครับ
ครับคราวนี้ทำไมออกเพียงแค่3ใบอนุญาตเท่านั้นจำเป็นไหมว่าต้องมีแค่3ใบหรือว่ามีโอกาสได้มากกว่านั้น
ครับ เรามีคลื่นความถี่เหลืออยู่ 45 เมกะเฮิรตซ์
อ๋อก็เอาไปคนละ10เจ้าละ15
ใช่ครับ เดิมเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมีการ คิดที่จะให้ 4 ใบอนุญาตนะครับ ใบแรก 15 เมกะเฮิรตซ์ใบที่ 2 ใบที่ 3 ใบที่ 4 ใบละ 10 เมกะเฮิรตซ์นะครับ เริ่มต้นวิธีคิดก็ผมก็ว่าผิดละ
อืม
เพราะว่าเริ่มต้นด้วยความไม่เท่าเทียม
อืม
แล้ววันข้างหน้าจะแข่งกันด้วยความเท่าเทียมได้ยังไงนะครับ
ครับ
เราก็เริ่มต้นจากการคิดด้วยกรอบของ 3.9G อย่างที่ผมเรียนคุณธีรัตน์เมื่อกี้นะครับ แล้วก็การที่จะเป็น 3.9G ได้เนี่ยต้องมีความถี่อย่างน้อย 15 เมกะเฮิรตซ์นะครับ
ครับ
เพราะเราก็ตัดสินใจว่า เราจะให้มี 3 ใบนะครับ แต่ว่าถามว่าแล้วคนที่ต้องการรายอื่นๆ จะทำยังไงทำไม 4 ใบ ไม่ 4 ใบ 5 ใบ 6 ใบนะครับ เราก็กำหนดเป็น 3 ใบจริง แต่เราได้กำหนดว่าคนที่ได้รับคลื่นความถี่ไปเนี่ยจะต้องรับประกัน 40% ของขีดความสามารถในการให้บริการเนี่ยเป็นลักษณะของการขายส่งให้กับคนที่ต้องการประกอบกิจการ แต่บังเอิญไม่มีขีดความสามารถพอที่จะมาประมูลแข่งได้นะครับ เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า MVNO Mobile Virtual Network Operator ก็คือผู้ประกอบกิจการโดยที่ตัวเองไม่มีโครงข่ายเป็นของตัวเองครับ
อืม ครับก็เหมือนกับตอนนี้ที่ตัว TOT
ใช่
3G มีอยู่แต่ว่า
ใช่ครับ
มีทั้งสามารถมี IEC มี
ครับ
360 ต่างๆเหล่านี้ที่เป็น MVNO ทั้งหมดก็เท่ากับว่าเขาไม่ต้องลงทุนเครือข่ายแต่เขาสามารถที่จะมาซื้อ
ครับ
คลื่นความถี่แบบขายส่งจากผู้ให้บริการ
ครับ
อย่างเช่นว่าผู้ประมูลไป3รายเนี่ย
ครับ
จะต้องขายให้กับผู้ประกอบการที่สนใจจะซื้อคลื่นความถี่ไปขายต่อได้ด้วย
ใช่ครับ ก็จะมีอย่างกรณีของ TOT ปัจจุบันก็มี 5 ราย MVNO 5 รายนะครับทีนี้
ครับ อืม
จากการคิดของคณะกรรมการเนี่ยก็คือเราก็อยากที่จะเห็นรายย่อยรายกลางเนี่ยเขาได้มีโอกาสเจริญเติบโตนะครับ พูดง่ายๆว่าใครที่ต้องการประกอบกิจการจะต้องการที่จะประกอบกิจการโทรศัพท์เคลื่อนที่ 3G เฉพาะในเชียงใหม่ เขาก็ควรที่จะมีโอกาสที่จะได้ขายเฉพาะเชียงใหม่นะครับ
อืม
ใครที่อยากที่จะมีเฉพาะ โคราชก็อาจจะได้ขายเฉพาะโคราชนะครับ นอกจากนี้แล้วสมมุติว่ามีคุรุสภา อยากที่จะเป็นผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ให้กับครูทั่วประเทศจำนวนหลายแสนคนของเขา เขาก็อาจจะมีคุรุสภาโมบายโดยการมาทำ MVNO กับ ทางผู้ประกอบการ
ผู้ประกอบการ
หรือไม่ต่อไปตำรวจอยากที่จะมีโทรศัพท์เคลื่อนที่ก็อาจจะเป็น Police Mobile และแถมแอปพลิเคชันที่เป็นลักษณะของ Trunk Radio เป็นเหมือนกับ Walkie Talkie ให้เขาใช้กันในกลุ่มของเขาอะไรทำนองนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าหลังจากที่มี
อืม
3.9G ออกมาจะมีกลุ่มพวกนี้เกิดขึ้นมากมาย แล้วก็จะเป็นโอกาสใหม่ๆสำหรับคนที่สามารถคิดนวัตกรรม ของคนไทยได้นะครับ ผมคิดว่าคนไทยหลายๆคนเนี่ยมีสมองแล้วก็มีความคิดที่จะสร้างนวัตกรรมใหม่ๆนะครับผมอยากยกตัวอย่างอย่างที่อเมริกาเนี่ย
อืม
AT&T เป็นเจ้าของโครงข่ายนะครับ แต่คนที่ทำเงินกลับกลายเป็น Apple ด้านหนึ่งขาย
อืม
iTunes
ครับ
ด้านหนึ่งขาย iPhone
iPhone
ครับแล้ว โครงข่ายเนี่ย traffic เนี่ยเต็มตลอดเวลานะครับแต่คนทำเงินกลับกลายเป็น Apple ที่ขายของบนร้าน
อืม
iTunes
ครับ
แล้วก็ขาย iPhone เป็น terminal เราก็อยากเห็นโอกาสอย่างนี้เกิดขึ้นกับคนไทยบ้างนะครับอยากเห็นคนไทยที่เป็นคนรุ่นใหม่
อืม อืม
25-26 ปี แล้วเป็นเจ้าของกิจการเหมือน Twitter เหมือน Facebook เหมือน Google อะไรทำนองนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่กำหนดขึ้นมาในเรื่องของ MVNO ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามที่จะสร้างโอกาสเหล่านี้ขึ้นมาสำหรับคนไทยทุกๆคนนะครับ